พลพรรคนักปรุง
สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับท่านผู้ชมครับเรายังอยู่กันในเรื่องของโดนะครับแป้งโดน้ำกับแป้งเนี่ยมหัศจรรย์จริงครับกลายมาเป็นอาหารได้มากมายทีเดียวเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเส้นกันครับเป็นเส้นที่ดูหรูหราอย่างกับแบบว่าซื้อมาเลยนะครับแต่ไม่ยากเลยครับมีแค่น้ำแป้งและเกลือเท่านั้นและจากเส้นตรงนี้แหละครับเราจะมาทำเป็นอาหาร2จานจานแรกได้กลิ่นอายแบบญี่ปุ่นนะครับจานที่2เป็นแบบไทยๆนะครับจะเป็นอะไรบ้างเดี๋ยวกลับมาพบกับคนในห้องครัวครับ
พลพรรคนักปรุง
คุณผู้ชมครับเอาละครับเราเดินทางมาถึงเรื่องของแป้งโดวันสุดท้ายแล้วนะครับไม่ได้ม้วนเลยนะฮะข้างล่างนี่มีแป้งโดอยู่ครับท่านผู้ชมครับจริงๆแล้วเขาเป็นวัฒนธรรมของญี่ปุ่นนะครับเวลาที่เขาทำอูด้งที่ทำเองที่บ้านนะครับเนื่องจากว่าเส้นอูด้งเนี่ยมันจะมีส่วนผสมของน้ำค่อนข้างน้อยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดนวดด้วยมือเนี่ยมันไม่มีทางเข้ากันเลยครับเพราะฉะนั้นจะต้องนวดด้วยเท้านะครับส่วนมากเขาเป็นกิจกรรมที่เขาทำที่บ้านใส่ในถุงก๊อบแก๊บแล้วเหยียบไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมใช้เทคนิคการทำเส้นอูด้งแต่เส้นอันนี้ไม่ใช่เส้นอูด้งนะครับผมมาดัดแปลงขึ้นเองคล้ายๆเส้นอูด้งแต่จะเส้นเล็กกว่านะครับเอาละครับ หลักการของเขานะครับก็คือแค่แป้งอเนกประสงค์200 กรัมใส่เกลือ1ช้อนชาแล้วก็น้ำประมาณ90 กรัมเท่านั้นเองนะครับคือเราคลุกด้วยมือก่อนแป้งมันจะเข้ากันไม่ได้ดีนะครับมันจะเป็นแบบริมๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหลังจากนั้นเราใส่ถุงพลาสติกนะครับแล้วเราก็ใช้เท้าเหยียบสาเหตุที่ใช้เท้าเหยียบไม่ใช่เพราะอะไรนะครับเพราะว่าน้ำหนักมือเนี่ยมันไม่หนักพอเราใช้เท้าเหยียบได้แล้วนะครับเราก็พักไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงแล้วก็มาเหยียบอีกครั้งหนึ่งแป้งเขาจะเนียนเลยครับท่านผู้ชมเขาจะเป็นลักษณะนี้ครับหลังจากนั้นเนี่ยเรามารีดก็ได้นะครับแล้วเราก็ตัดเป็นเส้นผมมีไอ้เครื่องที่เอาไว้รีดเส้นพาสต้านะครับก็จะทำเส้นได้เล็กกว่านะครับเรานวดแป้งนิดหนึ่งนะครับอันนี้แป้งอเนกประสงค์ แล้วเราก็รูดเส้นตั้งแต่เบอร์หนึ่งนี่มันก็คือความหนาเยอะที่สุดนะครับหลังจากนั้นเราก็ปรับเบอร์สูงขึ้น เวลาที่เบอร์สูงขึ้นนั่นก็คือว่าความหนาของเส้นจะเล็กลงนะครับเราก็นวด2ครั้งแล้วครับพอได้แล้วก็มาเบอร์3แล้วก็มาเบอร์4ครับ มาเบอร์5เอาละครับหลังจากนั้นเราก็มาเลือกวิธีการตัดเส้นนะครับสมมุติว่าผมจะต้องการเส้นเล็กเช่นเดียวกันนะครับเราก็ต้องนวดแป้งนิดหนึ่งนะครับเส้นจะได้ไม่ติดกันด้วย เอาครับพอเราได้เส้นแล้วนะครับ ลงไปต้มในน้ำเดือดเลยครับท่านผู้ชมครับต้มแป๊บเดียวก็สุกแล้วเพราะเส้นของพลค่อนข้างจะเล็กนะครับท่านผู้ชมต้องสังเกตดูแล้วไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมฟองมันเยอะเยอะฟองมันเยอะเพราะอะไรท่านผู้ชมทราบไหมครับเพราะว่าเรานวลแป้งเยอะเพราะฉะนั้นมันจะมีแป้งส่วนเกินติดไปกับเส้นค่อนข้างเยอะเอาแล้วล่ะครับเราต้องล้างน้ำเย็นนะครับเพื่อหยุดความร้อนไม่ให้เขาสุกต่อครับแล้วก็ซักเส้น ถูๆอย่างเงี้ยนะครับเนื่องจากว่าอะไรครับเมื่อกี้เรามีแป้งนวลค่อนข้างจะเยอะนะครับเดี๋ยวจากเส้นตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำ Japanese Carbonara กันในขณะเดียวกันพลทิ้งเส้นไว้นิดนึงด้วยนะครับเอาไว้ทำเมนูที่2เดี๋ยวจะเป็นอะไรเดี๋ยวค่อยๆดูกันละกันครับอ่ะเดี๋ยวพลขอทำความสะอาดครัวนิดนึงก่อนนะครับเอาละครับพร้อมที่จะลงมือแล้วนะครับ Japanese Carbonara ของพล Carbonara บอกก็ไม่รู้เดี๋ยวค่อยดูกันแล้วกันนะครับจะทำคูตองครับแต่จะทำคูตองเป็นรสแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยขนมปังตัวนี้ที่พลใช้เนี่ยเป็นขนมปังตัดขอบที่เขาเอาไว้ทำแซนด์วิชนะครับและที่สำคัญเนี่ยนุ่มอร่อยปราศจากคอเลสเตอรอลแน่นอนใช้ประมาณ3แผ่นแล้วกันนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะเอาอันนี้แหละครับมาทำเป็นคูตองนะครับโดยการที่ว่าเราตัดเป็นเต๋าๆนะฮะ เอาละครับเราได้ขนมปังเรียบร้อยแล้วนะครับผมมีเนยนะฮะอันนี้เป็นเนยนุ่มแล้วท่านผู้ชมครับแล้วเราก็เนย30 กรัมมาผสมกับมิโซะนิดหนึ่งนะครับ มิโซะเราใช้ประมาณ1ช้อนชานะครับไม่เป็นไรครับที่เหลือเดี๋ยวเราเอาไปละลายในกระทะ แล้วก็ใช้โชยุนะครับโชยุไม่ต้องเยอะครับคุณผู้ชมโชยุประมาณแค่ครึ่งช้อนชา จุดไฟเลยครับแล้วก็ละลายให้เข้ากันดีครับใช้พายยางบี้ๆก็ได้นะครับมิโซะจะได้ไม่เป็นก้อนนะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับกระทะที่ผมใช้เนี่ยนะครับเป็นลายๆอย่างนี้เขาเรียกว่า marble coating ครับเป็นเทคโนโลยีแบบเซรามิกอลลอยนะครับจะกันรอยขีดข่วนการขัดสีได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับปิดไฟได้แล้วครับ ก็คือว่าแค่พอให้เนยละลายนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะเอาขนมปังลงไปทอชเบาๆเขย่าเบาๆให้คุมนะฮะไม่ต้องทั่วก็ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับใส่ถาดอบครับ ผลตั้งเตาอบไว้แล้วนะครับที่อุณหภูมิ150นะครับเราอบไปจนสีเขาสวยนะครับแล้วก็แห้งกรอบนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาทำตัว Japanese Carbonara กันเลยนะครับใช้น้ำมันรำข้าวทีไรนะครับผัดอาหารแล้วก็หอมอร่อยทุกทีเลยครับเพราะว่าน้ำมันรำข้าวเนี่ยเขาไม่มีกลิ่นเลยทำให้ได้รสชาติแล้วก็กลิ่นของอาหารแท้ๆเลยนะครับหอมอร่อยยังได้ประโยชน์จาก oryzanol แล้วก็วิตามินด้วยนะครับในน้ำมันรำข้าวเนี่ยมีอะไรที่ดีๆเยี่ยมจริงๆเลยนะครับเอาละครับพลใส่น้ำมันลงไปนะครับแล้วก็หอมสับครับ นะครับแล้วก็ตามด้วยหมูครับแล้วก็เห็ดหอมนะครับอันนี้เป็นเห็ดหอมแห้งแต่แช่น้ำแล้วซอยเป็นเส้นๆนะครับค่อยๆปรุงรสนะครับใส่มิโซะลงไปครับพอใส่มิโซะนะครับการที่เราจะให้มิโซะเขาแตกเราต้องมีน้ำซุปนิดหนึ่ง หลังจากนั้นก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลนะครับน้ำตาลไม่ต้องเยอะครับประมาณสัก1ช้อนชาก็พอแล้วโชยุนะครับสีอ่อน1ช้อนชา หลังจากนั้นนะครับเราคนให้เข้ากันครับท่านผู้ชมแล้วก็ใส่วิปครีมครับ ก็จะข้นขึ้นทันทีนะครับเสร็จแล้วนะครับพลจะใช้ไข่นะครับท่านผู้ชมแต่จะใช้เฉพาะตัวของไข่แดงเท่านั้นนะครับคือตอนนี้ซอสเราข้นดีแล้วนะครับปิดไฟเลยครับท่านผู้ชมหลังจากปิดไฟแล้วนะครับเราก็รีบใส่ไข่ไว้แล้วคนเร็วๆครับ ตัวไข่ก็จะทำให้น้ำซอสข้นขึ้นนะครับ แล้วสุดท้ายเลยครับ เราก็ลงเส้นของเราครับ แล้วก็คลุกให้เข้ากันครับมันจะคลากนะครับเพราะว่าไข่แดงจะแข็งนะครับมาดูกูตองดีกว่าครับใช้ได้เช่นเดียวและกันแล้วนะครับท่านผู้ชมฮะ ก็เอาตัว Japanese Carbonara ของเราเนี่ยนะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็โรยด้วยกูตองนะครับ แต่งหน้านิดนึงครับ ด้วยต้นหอมของญี่ปุ่นนะครับเราก็ซอยเขาเป็นเส้นๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ต้นหอมซอยครับเสร็จแล้วครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นหน้าตาของ Japanese Carbonara นะครับที่พลเอามาฝากนะครับเส้นอันนี้ยังทำอะไรได้อีกเยอะนะครับเบรกหน้าเราจะใช้เจ้าเส้นตัวเดียวกันมาทำอีกเมนูหนึ่งรสชาติแบบไทยๆครับ
พลพรรคนักปรุง
เมื่อกี้บอกไว้ในเบรกที่แล้วนะครับไอ้เส้นที่พล ทำไว้นะครับมีส่วนหนึ่งที่ยังไม่ไป ลวกน้ำนะครับนี่ครับเดี๋ยวเอามาทอดๆเล็กๆอย่างนี้นะฮะ ทอดในน้ำมันครับ ใช้ความร้อนประมาณ160นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ยังไม่บอกท่านผู้ชมนะฮะว่าเราจะทอดไว้ทำอะไร ใช้ได้แล้วกรอบแล้วนะครับ แล้วล่ะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็พักไว้อย่างนี้ก่อนตอนนี้พลจะทำแกงกะหรี่ไก่นะครับไม่ยากเลยครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยแล้วกันนะครับก่อนอื่นก็จุดไฟก่อนนะครับน้ำมันรำข้าวครับเหมือนเดิมครับเล็กน้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ผัดพริกแกงกะหรี่ครับ ผัดพริกแกงให้หอมนะครับคุณผู้ชมครับ พอเริ่มหอมนะครับนี่ใช้กะทินะฮะค่อยๆหยอดไปทีละนิดหยอดไปส่วนหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็ลงเนื้อไก่เลยครับเอาเนื้อไก่ลงไปผัดผมจะใส่ มันฝรั่งด้วยอันนี้เป็นมันฝรั่งหั่นเต๋าไว้นะครับแต่ยังดิบอยู่นะครับใส่ลงไปตอนนี้เลยเพราะเขาจะใช้เวลาค่อนข้างนานใส่แครอทลงไปตอนนี้เลยนะครับ หั่นเต๋าเช่นกันนะครับ ผัดพร้อมกับน้องไก่นี่เลยครับปรุงรสครับผมเกลือครึ่งช้อนชานะครับแล้วก็น้ำตาลทรายนะครับประมาณ1ช้อนชาครึ่งหลังจากนั้นนะครับผมก็ใส่น้ำซุปลงไปเล็กน้อยครับก็คอยให้ไก่สุกดีนะครับเอาละครับเราสามารถใส่นี่ลงไปด้วยนะครับหอมใหญ่นะครับ มันฝรั่งเวลาเราหั่นชิ้นเล็กนี้นะครับเขาจะสุกง่ายขึ้นก็ไม่ถึง10นาทีก็สุกแล้วนะครับไก่สุกง่ายใช่ไหมครับเราก็หั่นชิ้นใหญ่มันฝรั่งสุกยากผมก็หั่นชิ้นเล็กนะครับเอาละครับ ใส่กะทิครับคุณผู้ชมที่เหลือนะฮะ เอาละครับเราเคี่ยวแกงของเราไปประมาณสัก10นาทีนะครับซอยหอมแดงนะครับบางคนถ้าเกิดชอบเป็นหอมแดงเจียวก็ได้นะครับหรือจะใส่เป็นสดก็ได้นะ แล้วก็พริกชี้ฟ้านิดหนึ่งนะครับซอยฉลับๆก็ได้นะครับ ถ้าไก่สุกหอมใหญ่สุกแล้ว ใช้ได้แล้วครับท่านผู้ชมก็แค่ตักราดลงไปครับ ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวแกงแบบง่ายๆนะครับทำทานได้เองที่บ้านจากเส้นที่ทำเองด้วยแล้วเราเอาเส้นหมี่นะครับที่เมื่อกี้เราทอดไว้นะครับแต่งหน้านะครับให้มี2 texture หอมแดงครับทานแก้เลี่ยนนะครับ ชีฟ้าซอยเล็กน้อยครับ เพื่อเพิ่มสีสัน เอาละครับเสร็จแล้วครับอันนี้ก็เป็นเส้นหมี่แกงกะหรี่ไก่นะครับอีกเมนูหนึ่งนะครับที่เราทำจากเส้นที่เราสามารถทำเองได้ด้วยครับและทั้ง2เมนูนะครับท่านผู้ชมสามารถเข้าไปดูสูตรได้ที่ www.PHOLFOODMAFIA.com นะครับและนั่นก็เป็นเรื่องมหัศจรรย์ของแป้งกับน้ำเรื่องของโดนั่นเองครับสำหรับสัปดาห์หน้านะครับจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอาหารอะไรเมนูอะไรพลจะทำอะไรคุณผู้ชมต้องติดตามครับวันนี้สวัสดีครับ